และถอยเรื่อยๆถอยเรื่อยๆอย่าหยุดยั้งถอยเรื่อยๆถอยจากตัวถอยถอยจากตัวถอยถอยจากตัวถอย เออนั่นแหละจะได้ตัดไปเรื่อยๆใช้อย่างเงี้ยเรื่อยๆเลยนะ เออ อย่าไปใช้จิตอย่ามัวแต่ใช้จิต ทุกอิริยาบถเลยนะก็ถอยเรื่อยๆเลยถอยจากตัวถอยเอง ไม่ลูกก็ถอยยังไม่ไม่อย่าไม่ค้างอย่าไม่ค้างไม่
然后
ทำไมค้างไม่มันดรอปมันใช้ไม่ได้นะ
不要扎就在布上，
ตอนกว้างด้วย
而且
ถอยจากเอาไม่เอาอีกเออเออไม่เอามันก็ถอยจากเอาไม่เอาอีกแบบเปิดกว้างเลยลูกนะ
我们这个要一直
อย่างเนี้ยมันก็จะคลายช่วยหลุดช่วยล้วนๆเลย อย่างมัวแต่จิตกับสรรพสิ่งถ้ามัวแต่จิตกับสรรพสิ่งก็มโนกรรมมโนเวรอยู่นี่แหละเออ ไม่เอาลูกก็ถอยจากเอาถอยจากไม่เอาเลยมันจะได้ไม่เอาจริง ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอย่าค้างอย่าแช่ค้าง มันเลื่อนลอยก็ถอยอีกถอยจากตัวถอยเองอีกเออแสดงว่ามันลอยแล้ว
从这个
ตัวหาอะไรกำลังลอยตามกระแสน้ำแล้วเนี่ยเนี่ย พอมันเลื่อนลอยลูกก็ถอยอีกถอยจากตัวถอยเองอีกเนี่ย
会水本身
ไม่เอาตัวไม่เอาเองอีกคลายช่วยหลุดช่วยเต็มที่หน่อย
彻底的
คลายทิ้งคลาย
然后
หลุดทิ้งหลุดอะไร
销声
เอออย่าจะได้ไม่เลื่อนลอย
这样才不会。
พร้อมกันเลยลูกทุกอย่างพร้อมกัน เออ ไม่เอาก็ถอยจะเอาถอยยังไม่เอาอีกพร้อมกันเลยมันจะได้ไม่เอาจริง
Together
จะได้คลายช่วยหลุดช่วยจริงๆลูกเออพร้อมกันทุกอย่าง
It will be a true release for everything.
ไม่เอาก็ถอยจะเอาถอยจะไม่เอาอีก
Không lấy thì lùi, từ lấy lùi, từ không lấy tiếp.
เรียกว่าไม่ เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Both
Gọi là không lấy
จริง
grasping and not grasping.
cả lấy cả không lấy thật sự.
That is true
ๆแล้วมันจึงจะกลายมันจึงจะ กลายเป็นว่าง
Grasping and
Nó trở thành
ล้าง
that
trống không rửa
ดับล้างว่าง ล้างกันไปเรียกว่านิพพานล้างสังสารวัฏ
không rửa Đấy gọi là niết bàn rửa
นิพพานล้างทุกอย่างแหละ เออ
niết bàn rửa mọi thứ.
Dissolve everything, cleanse everything.
ไม่ลูกก็ถอยยังไม่ไม่ไม่อีก
Không thì con hãy lùi từ không, từ không
อย่าให้มันจมปักอยู่กับตัวไม่
đừng để nó ngập
Don't let it stuck.
ở chỗ, nó lại lở ở cái chỗ
หรือไม่ไม่
Or not mind.
không, chỗ không không.
เป็นไม่ที่ไม่เอาไม่
Nó là không không lấy không,
ไม่ที่ สลายไม่เอง
Dissolve the mind itself,
không mà giải thể chính không.
that not holding on to it.
ไม่ที่มันไม่ใช่อะไรในไม่ลูกนี่ ได้ถอยจากตัวถอยเองเนี่ยถอยมันทั้งตัวถอยตัวไม่ถอยเนี่ยหมดเลย
Lùi từ lùi ngay cả cái lùi cái không lùi,
หมดเลยลูกหมดตัวแช่ตัวทรง
hết luôn,
หมดความเป็นภพเป็นภูมิทางจิต
hết cái
Of
hết cái sự làm
หมดตัวคอยอยู่หมดตัวคอยยึดทางจิตทางวิญญาณทางสัมผัสทั้งหลายลูกมันก็หมดไปเอง
với tâm thức
ก็ไปด้วยกัน
rồi đồng
หมดมันทั้งหมดทั้งไม่หมดหมดมันทั้งตัวหมดตัวไม่หมดไปด้วยกันทุกอย่างนะมันจะได้
With everything.
การโปรดที่ไม่เรื่องมาก
sự tế độ như thế thì không được.
จบช่วยกันตรงๆ
Take a lot.
ถอยก็ถอยจากตัวถอยเองอีก
Lùi thì hãy lùi từ cái
ถอยแล้วก็ถอยอีกเนี่ย
lùi rồi lùi tiếp.
Step back,
ไม่ก็ถอยจากไม่ไม่ไม่อีก
Không thì lùi từ không, từ không không tiếp.
step back
แล้วมันจะไม่จริงไม่ที่ไม่ใช่อะไรในไม่
Không mà không phải cái gì trong không.
ถ้าไม่ คือไม่ถ้า ไม่แค่
Nếu không nghĩa là không, nếu không giới hạn ở không.
ไม่นั่นแหละ มัน
Still means mind.
มันไม่ได้ไม่หรอกมันคา
Nó không phải không đâu, nó vẫn còn mắc kẹt.
อยู่ไงลูก มันคาตัวกำหนดอยู่มันคาตัว
Nó vẫn còn mắc kẹt ở cái xác định, nó vẫn còn mắc kẹt ở cái tâm tác ý.
ดำริอยู่ ลูกก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปอีก
Con hãy không lấy cả lấy cả không lấy đi
เนี่ย
Grasping and not grasping again.
tiếp.
มันจะได้ไม่คาตัวกำหนด
Như thế thì không mắc kẹt
ตัวกำหนดต้อง ล้างตัวกำหนด
cái xác định.
เอง
Cái xác định rửa chính cái xác định,
ตัวดำริ ล้างตัวดำริ เอง
cái tác ý rửa chính cái tác ý.
อย่ามันคาตัวดำริ
Để nó mắc kẹt ở cái tác ý.
ถอยมันทั้งถอยทั้งไม่ถอย
Lùi cả lùi cả không lùi,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
không lấy cả lấy cả không lấy.
ประโยค ล้างประโยคประโยคล้างประโยค
Câu rửa câu, câu rửa câu,
บัญญัติล้างบัญญัติ บัญญัติ ล้างบัญญัติ
ngôn ngữ rửa ngôn ngữ, ngôn ngữ
ดำริล้างดำริดำริสลายตัว
tác ý rửa tác ý, tác ý giải thể cái tác ý.
ดำริ แล้วมันจะไม่เหลือภพเหลือ ภูมิ
Và rồi như thế không thành dư sót thọ tiếp.
ประโยคไหนก็อย่าให้มันเหลือใน ประโยค นั้นเออ
Câu nào đừng để nó sót lại ở trong câu đó,
ถ้ามันเหลือแล้วมันจะเป็นสังวัตในสิ่งที่เหลือนั้น ทันที
thì nó sẽ trở thành thọ ở trong
If you leave anything behind, it will become
ไม่เอาแล้วก็ไม่เอาอีกไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอีกอยู่นั่นแหละลูกคลายช่วยหลุดช่วยยิ่งกว่าตูมยิ่งกว่าบาน
Not grasping, not grasping and not everything
Vượt ngoài nụ, vượt ngoài nở.
มันไม่ใช่แค่ดอกบัวตูมดอกบัว
beyond
บานนะเนี่ย
Nó không có giới
Just
เออ
hạn ở bông hoa trên nụ, bông hoa trên nở.
closing or blooming of any lotus.
มันต้องเลยตูมเลยบานแล้วไง
It's beyond, beyond both closing and
Vượt ngoài nụ, vượt ngoài nở.
หมดตูมหมดบาน
blooming. End both
Hết nụ, hết nở.
มันต้องหมด ทั้งตัวเอาตัวไม่เอาไม่ต้อง
closing and blooming.
หมดทั้งตัว
End
Dừng hết cả
ไหมตัวไม่ไหม
grasping and not grasping.
มันจะหมดทั้งตัวไหมไม่ ไหมยังไงลูกก็ไหมทิ้ง
Mind and not mind.
ไหมนั่นแหละเออ
For mind and not mind to be a mind that let go
Cái không cái không không được.
ไหมลูกก็
Con hãy không bỏ không.
ถอยยังไหมไม่ ไหม
Mind has
Không thì lùi từ không
มันก็ไหมไม่เอาไหมไหมหมด
step back from mind and not mind.
Không không
That is when you
ไหม
lấy không, không hết không.
mind without holding on to the mind.
ไม่เอาลูกก็ถอยจะเอาไม่เอาอ
Step back from not
Không lấy thì con hãy lùi từ lấy từ
ีกนี่
grasping and
không lấy.
ไม่เอาก็หมดตัวไม่เอา
grasping again.
เอง
Không lấy thì hết chính cái không lấy.
That is the end of grasping and not grasping.
คือมันหยัดทุกมันหยัดอย่าให้เหลือ
Any
Ngôn ngữ, tất cả mọi ngôn
เรียก
sentence, any word,
ngữ đều
ว่า
don't
vô không.
สรุปตัวสรุปเองล้างตัวล้างเอง
that is to
Cái kết luận rửa
อย่าให้เหลือถ้าเหลือมันจะติดตัว กำหนด
đừng để xác định
ค้างอยู่เป็นอริยมรรค
Don't leave anything
อยู่
sẽ trúng cái
If anything behind.
อยู่แค่อริยะ
mà rồi chỉ giới hạn ở
You leave a path, you leave some
ที่ยังเป็น สังสารวัฏอยู่
nó vẫn còn là luân hồi.
trace, and that will become
ทิ้งก็ทิ้งตัวทิ้งเองทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
Let go, let go, and let go. Let go, let go, and not let go.
อย่างนี้มันหมดเลยหมดจิตหมดใจ
That is there is
มันก็ไม่เหลือแม้กระทั่งตัวไม่เหลือเอง
all yourself.
ก็สังสารวัฏมันคาด้วยตัวกำหนดไง
The samsara
กำหนดดูก็คาตัวกำหนดดูรู้ก็คาตัวกำหนดรู้ไงก็อยู่งั้นน่ะ
Định nhìn cái biết thì mắc kẹt ở
เห็นก็คาตัวกำหนดเห็นมันคือตัวกำหนด
thì xác định biết nó vẫn còn mắc ở cái xác định.
On knowing, see, that is also come.
มันก็เป็นสังสารวัฏอยู่ ในธาตุสี่ขันธ์ห้า
That's why it is the samsara
Thế mà trở thành luân hồi trong tứ đại,
เป็นสังสารวัฏอยู่ในกายในจิตแล้วก็เป็นสังสารวัฏเอากายจิตไปเป็นสังสารวัฏกับนอกกับ
in all the body, mind,
trở thành luân hồi
สรรพสิ่งต่อไปอีก
samsara inner,
ก็สังสารวัฏใน
với bên
samsara outside.
สังสารวัฏนอกวน เวียน
gọi là luân hồi ngoài, luân hồi trong
เรียกว่า ทุกกริยา
Keep on being samsara,
บำเพ็ญทุกกริยา
inner and outer.
tu luyện thành luân hồi.
It's like you practice suffering.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งทุกอย่าง
Bỏ cái
Let go and not let go.
không bỏ mọi thứ,
Everything.
อืมไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาเลยทุกอย่าง
Not grasping, grasping and not
ลูก
cái không lấy mọi thứ.
grasping. Everything.
ถ้ามันเลื่อนลอยอยู่ก็ลูกก็ถอยอีก
Thì con hãy lùi thêm,
ไม่เอาก็ถอยยังเอาไม่เอาอีก
lùi từ cái lấy
Step back.
ไม่ก็ลูกก็ ถอยยังไม่ไม่ไม่อีก
Step back from grasping and not grasping.
lùi từ cái không từ cái
Mind, step back from
นั่นแหละแล้วมันจะหมดไอ้ตัวอะไรในไม่ไม่ไม่มันจะไม่เหลือ ตัวอะไรในไม่ตัวอะไรในไม่ไม่นั่นเรียกว่า
There will be no
ตัณหานั่นเอง
any desire.
gì ở trong
ที่ซ้อนไม่ซ้อนไม่ไม่ ก็จะไม่เหลือไปด้วยกัน
Mind or not mind, nothing that overlay mind
như thế thì nó sẽ không
พอไม่ลูกก็ถอยยังไม่ไม่ไม่อีกแล้วทีนี้ก็ไม่จริงเลย
and not mind. The desire, desire, overlaying mind and
ไม่จริงเลย ไม่ที่ ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่จริงเลย
and if you leave that doesn't mean
ไม่ที่ไม่ใช่อะไรในไม่นะ ไม่จริงเลย
That is a true mind, but it doesn't mean anything.
ถอยเต็มที่หน่อยดิถอยจากไม่ไม่ไม่เต็มที่
Hãy lùi tuyệt đối đi,
หน่อยดิ
lùi từ không hay không không hãy tuyệt đối.
เออเนี่ยอนุภาพของการดับล้างมัน จะเต็มที่
Anupat của sự dập tắt lửa như thế thì tuyệt đối.
หน่อย พร้อมกันทุกอย่างลูก
Đồng thời mọi thứ,
ไม่ใช่อยู่แค่นี้ ไม่ใช่อยู่แค่นี้
không phải giới hạn ở
พร้อมกันทุกอย่าง
xung quanh bản thân, đồng thời mọi thứ.
นั่นแหละจึงเรียกว่ามหากรุ ณา
Thì thế mới gọi là đại từ bi.
พร้อมกันนี่ทุกอย่าง
Hãy đồng thời đi mọi thứ,
ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้
không phải ở
พร้อมกันนี่
đồng
เออมหากรุณา
đại từ bi.
มันจะได้ใครช่วยหลุดช่วยพร้อมกันดับล้างก็ดับล้างช่วยพร้อมกันนั่นแหละลูกเออ
Thì là dập tắt lửa giúp đồng.
นี่เราเรียกว่านิพพานโปรดสังสวัต
Đó gọi là niết bàn tế độ luân hồi,
วิมุตติโปรดสังสวัต ลูก
giải thoát tế độ luân hồi.
พร้อมกันดี
Hãy đồng thời đi,
ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ ตรงนี้
không phải ở trên đầu, không phải ở giữa ngực.
นอกในไม่เหลือพร้อมกันเลย
Ngoài trong không dư sót, đồng thời luôn.
ถอยก็ถอยจากตัวถอยเหมือนกันลูกนอกใน
Lùi, lùi thì cũng sẽ lùi giống nhau, ngoài trong.
เออ เออโอเค ถอยถอยถอยแล้วก็ถอยตัวถอยเหมือนกัน
Lùi thì con hãy lùi thì con sẽ lùi
ชอบเลื่อนลอยอยู่เรื่อยเลยเหมือนกับสวะลอยตามน้ำจริงๆอะไรๆก็ถอยตัวถอยเองนี่
Lùi thì chính sẽ lùi.
ไปเลื่อนลอยทำอะไร เนี่ยเช้าเลย ละจะได้เนื้อหาลูก ไม่ใช่มัวแต่อะไรกับจิตมัวอะไรอะไรกับจิตอยู่นั่นสร้างแต่มโนกรรมมโนเวรอยู่เนี่ย ถอยตัวถอยเองนี่ทุกอย่าง
Lùi thì chính sẽ lùi.
ไม่เอาก็ถอยจะเอาไม่เอานั่นแหละลูกมัน จะได้ไม่เอาจริง
Không lấy thì lấy thì lấy thì không lấy thì thế là không lấy.
แล้วก็พร้อมกันอย่าให้มันมาจุกที่คอหอยอย่ามันให้อย่าให้มันมาแน่นที่หน้าอก เอามา
Để nó
มัวแต่โอวันนี้โกอยู่เอามา ในตัวเองอยู่มันก็แน่นหน้าอกจุกคอหอยมันก็ตึง นะ
nó vẫn còn cứ ám ảnh lấy dùng cho bản thân
หัวอะไรเนี่ยก็ทุกอย่างในโลก
thì nó cứ nhấn vào chỗ
กูก็บอกแล้วบอกอีก
lấy mọi thứ đi.
เดี๋ยวสรุปเอาใส่ตัวเองเนี่ยเดี๋ยวก็แน่นหน้าอกจุกคอ หอยมัน
Nó vẫn cứ kết luận lấy dùng cho bản thân và rồi nó cứ nghẹn lại ở cổ họng, nghẹn lại ở lồng ngực và rồi căng thẳng.
เอาตัวเอาไม่ได้มันตึง ทุกอย่างเนี่ยมัน ออกไปไง
Lấy mọi thứ nó ra luôn.
ไม่ใช่สรุปในสรุป มันก็เดี๋ยวมันก็หนักหัวแหละหนักตัวหนักตนแหละแน่นหน้าอกจุกคอหอยแหละ
Chứ không phải kết luận trong Bắt đầu
มันยังออกวันนี้โกอยู่ไงมันยังหลงเอา ใส่ตัวเองอยู่
nặng cổ họng,
อย่างเนี้ยมันไม่
nó vẫn đang còn là lấy dùng cho bản thân,
สลบ เดี๋ยวมันก็สลบแล้วล่ะ
không phải là kết luận đâu, và rồi là ngất xỉu,
เดี๋ยวมัน ก็สลบแล้วล่ะ
gần ngất rồi đấy.
แน่นอยู่นั่นแหละตึงอยู่นั่นแหละ
Nghẹn như thế, căng thẳng,
ทุกอย่างในโลก ทุกอย่างที่มันทิ้งทุกอย่าง
lấy mọi thứ nó ra, mọi thứ mà nó bỏ mọi thứ,
ทุก อย่างที่มันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา เนี่ยมันยิ่งกว่าทุกอย่าง
mọi thứ mà nó không lấy cả lấy cả không lấy, nó vượt ngoài mọi
ไอ้ทุกอย่างที่มันไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอา เนี่ยมันยิ่ง
mọi thứ mà nó không lấy
กว่าทุกอย่าง โลกเออ
cả lấy cả không lấy, nó vượt ngoài mọi thứ ra,
มันทำให้นอกเหนือทุกอย่าง
nó làm cho vượt ngoài mọi thứ.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปสิไปสิไปสิ ออกไปสิ ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งออกไปสิ
Cái bỏ bỏ ra luôn đi,
ไม่ใช่โอมันนี่โก
không phải lấy dùng cho bản thân,
มันยังไม่ใช่มัวแต่น้อมมาใส่ตัวเอง
không phải vẫn còn ám ảnh,
เอาเอาเอาแหละโลภะโลภะ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่ก็ออกไปสิ
Không lấy cả lấy cả không lấy, thoát ra luôn đi.
เออ ออกไปสิไม่ใช่เอาใส่หัวสมองให้ใส่จิตใส่วิญญาณตัวเอง คลายทิ้งคลายออกไปสิ
Này,
เออ ทิ้งตัวทิ้งเองออกไปสิ
bỏ đi, bỏ ra đi.
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาออกไปส
Đừng có lấy cả lấy cả không lấy ra luôn đi.
ิ แล้วถอยจากไม่ไม่ไม่กับพร้อมกันด้วยนอกใน
Nhưng mà lùi từ không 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 đồng thời
มันจะได้ไม่แค่ดับในตัวเอง
như thế thì không chỉ giới hạn dập tắt ở trong bản thân
ระวังนะเดี๋ยวขาดมหากรุณานี่ มันจะมาแค่จบเฉพาะในตัวเองแค่ดับอยู่ในเฉพาะในตัวเอง
đừng để thiếu đại từ bi. Mình chỉ có kết thúc cho tôi bản thân, chỉ muốn kết thúc cho bản
เนี่ย ไอเนี้ย มันไม่สมบูรณ์แบบ
cái đó nó không hoàn
นะ ต้องทุกอย่าง
đấy, mọi thứ
ไม่ใช่ตรงนี้ก็บอกแล้วไม่ใช่ตรง
không phải chỉ đồng
นี้ ทุกอย่าง
mà nó không phải chỗ đồng mọi thứ.
พอไม่เอามันทั้งเอาไม่เอาพร้อมกันกับทุกอย่าง นั่นแหละลูก
Không lấy đồng thời mọi thứ luôn,
มันคลายช่วยหลุดช่วย พร้อมกันเลยในสรรพสิ่งทั้ง
giải cả luôn cả
หลาย
đồng thời trong mọi thứ.
เออไม่ใช่แค่มาคลายอยู่ตรง นี้
Không phải là chỉ có mỗi mắc kẹt
ตรงกายตรงจิต นี่
chỗ thân chỗ tâm này.
มันจะได้ล้างไอ้นิสัย แค่จบตามดับตาม
Như thế thì rửa đi,
วางตาม
rửa đi cái thói quen là kết thúc theo, dập tắt theo, dừng
ว่างตามยุติ ตามไอ้นิสัย แค่นั้นน่ะมันจะได้สลาย
cái thói quen giới hạn đấy, như thế thì giải
ไปปรับไปสู่มหากรุณาสักที
như thế thì trở thành đại từ bi ngay.
มันทุกอย่างไง
Mọi thứ,
เออ everything ไง
mọi thứ
แล้วมันช่วยได้อย่างมหาศาล เลยแต่ละ
nó giúp một cách vĩ đại khổng lồ
หมู่เหล่าชั้นภูมิอย่างเงี้ย
mọi nhóm hội tầng cõi
นับไม่ถ้วนเลย
tính không xuể luôn,
กลายเป็นคลายช่วยหลุด ช่วยกันแบบมหาศาล
trở thành giải tỏa giúp giải thoát giúp một cách vĩ đại luôn.
เลย ล้างหมดทั้งส่วนตัว ล้างหมดทั้งส่วนรวมไง
Rửa hết cả riêng, nó rửa hết cả chung,
ถ้ามัวแต่ส่วนตัวมัวแต่ส่วนรวมก็
còn ám ảnh riêng chung
หัวยุ่งอย่างนี้แหละ
cứ đầu rắc rối.
พอไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา นี่ก็ทั้งหมด
Nhưng mà không lấy cả lấy cả không lấy
เลยอ่ะทั้งสังสารวัฏเลย ทั้งทุกสรรพ
mọi thứ luôn,
สิ่งเลย
cả luân hồi luôn, cả mọi thứ luôn,
เหมือนกัน
giống nhau.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง เหมือนกันสละ
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ giống nhau, xả ly cả cái xả ly cả cái không xả ly giống nhau,
มันทั้งตัวสละตัวไม่ สละเหมือนกัน ละ มันทั้งตัวละตัวไม่ละเหมือนกันเลยเรียบร้อย
từ bỏ cả cái từ bỏ cả cái không từ bỏ giống nhau
เลยเรียบร้อย เรียบไร้ไปด้วย กัน
là xong xuôi luôn, vắng lặng luôn.
ถอยจากไหม้ไม่ไหม้เรื่อยๆหน่อยอ้วน
Lùi từ không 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 liên tục
ยุ่น อืม ทุกอย่างด้วยเออไม่ใช่ตรงนี้ตรงนั้น
Và cũng hãy mọi thứ nữa, không phải chỗ này chỗ nọ chỗ kia, mọi thứ.
ทุก อย่างหมดกว้าง เอาจากตัวถอยเองมันจะ ได้หมดทั้งตัวถอยหมดทั้งตัวไม่ถอย
Lùi từ chính cái lùi. Như thế thì hết cả cái lùi, hết cả cái không lùi.
ไม่ลูกก็ถอยยังไม่ไม่ไหม้นี่แหละมันจะ ได้หมดทั้งตัวไหม้หมดทั้งตัวไม่ไหม้
Không thì con hãy lùi từ không.
แล้วมันจะไหม้จริง
Như thế thì mới không được.
ไหม้ที่มันไม่ใช่แม้กระทั่งไหม้เอง
Không là nó không phải ngay cả chữ không.
มันไม่ใช่การที่จะไปเจริญสติเอา เจริญสมาธิ
Nó không phải là cái sự đi đó phát triển niệm lấy, phát triển thiền định lấy, phát triển ta bà, tầm định, tầm tuệ lấy.
เอาเจริญต บะฌาน ญาณปัญญง ปัญญาเอาแบบไป ที่ แบบไปที่ ที่นั่นแหละ โอ้ไม่อยากจะพูดมากเดี๋ยวเขี้ยวมันออก ไม่ใช่การเอาไงนิ จังมันไม่ใช่การเอาธรรมทั้งหลาย
Nó không phải là sự lấy
นิจังทุกขังอนัตตามันไม่ใช่การเอาในสิ่งนั้น
nó không phải là sự lấy nó không phải là sự lấy tâm
แล้วไปปฏิบัติเอากันได้ยังไงแล้ว ไปปฏิบัติเอามันก็เป็นเพราะเป็น
Sao mà thực hành lấy được?
ภูมิ
Nếu mà thực hành lấy thì
กลายเป็นสังสารวัฏในตัวปฏิบัติเอา เป็นเวรเป็นกรรมในธรรมเขาเรียกว่ากรรมซ้อนธรรม
đấy gọi là nghiệp chồng pháp.
ธรรมล้วนๆเนี่ยมันไม่มีกรรม ซ้อนไง
Pháp thuần túy nó không phải là sự lấy,
เหมือนกับธรรมชาติธาตุล้วนๆมันไม่มีกรรมซ้อนไง
nó là nó là đạo
แต่พวกที่ไปทำไป ปฏิบัติซ้อนธรรมนี่
tự nhiên,
แหละเรียกกรรมมันซ้อนธรรม
nhưng mà cái đó mà đi thực hành
อุปทานซ้อนธรรมตัณหาซ้อนธรรม
lấy ảo tưởng lý pháp chồng pháp, tham ái chồng pháp, ảo tưởng chồng
ก็ตรัสรู้ว่าให้แล้วอ่ะ
giác ngộ cho rồi,
มันไม่ใช่สิ่งยึดติด
nó không phải là sự
ก็ไม่สิ
thì hãy
เมื่อมันไม่ใช่สิ่งยึดติด
nó không phải là sự
ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เหมือนกัน
không cả không cả không không giống
ก็ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดเหมือนกันน่ะ
không dính cả dính
เนื้อหาเดียวกัน ไอ้ตัณหาเนี่ยมันก็ซับซ้อน
Tham ái nó trồng chất
ร่มลึกที่มันค่อยซ้อน อ่ะ
sâu sắc mà nó đi trồng
ขนาดไหมมันยังซ้อนไหม เลยลูกก็
ngay cả không nó còn đi trồng không.
ไหมลูกก็ถอยยังไหมไม่ไหมอีก
Thế không hãy lùi từ không hay không không
ไอ้ตัณหาปฏิบัติไม่ตั ณหาเจริญ
Tham ái nó thực hành không, tham ái nó đi phát triển không, như thế thì giải không.
ไม่ มันจะได้สลาย มันไม่ใช่อะไรไปเจริญไม่ ไง
Nó không phải cái gì đi phát triển không,
มันไม่ใช่อะไรไปปฏิบัติ ไม่ ไง
không phải cái gì đi thực hành không.
ทำไมลูกก็ถอยยังไม่ไม่ไม่ อีก
Không thì con hãy lùi từ không hay không không tiếp.
ก็ไม่เอาลูกก็ถอยยังเอา ไม่เอาอี
Nếu mà không lấy thì con hãy lùi từ lấy từ không lấy tiếp.
ก มันไม่ใช่ตัณหาไปเจริญเอาเจริญ ไม่เอา
Không phải tham ái đi phát triển lấy phát triển
ตัณหาเนี่ยมันซับซ้อนเยอะ
vì lấy tham ái nó chồng vào nhiều.
ถอยก็ถอยจากตัวถอยเองอี
Lùi thì lùi từ chính cái lùi tiếp.
กเนี่ย อืม มันจะได้หมดตัวไปคอยถอยไม่ถอย
Như thế thì hết cái đi cố lùi cố không lùi.
พร้อมกันเลย
Đồng thời luôn.
ตรัสรู้ช่วยพร้อมกัน
Giác ngộ giúp đồng thời,
ตัดและตัดช่วย พร้อมกัน
đắc và đắc giúp đồng thời cùng nhau.
วิมุตติและวิมุตติช่วยพร้อม กัน
Giải thoát và giải thoát đồng thời cùng nhau.
จบและ จบช่วยพร้อม
Kết thúc và kết thúc đồng thời cùng nhau.
กัน ไม่เอาทิ้งตัวไม่เอาเองอะลูกกันตลอดเออ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันตลอดเลยนะพายช่วยหลุดช่วยกันตลอด
一直都在帮助着消散脱离。
ถ้ามันแค่นี้ลูกก็ทิ้งถ้ามันแค่นี้อยู่ลูกก็ทิ้งอีก
如果光这样，
ทิ้งตัวทิ้งเองอีกไปเลยพร้อมกันเลยทุกอย่างเออว่าออกเลย
现在拿再丢，之后丢掉丢掉出来，再消失吧，
ออกเลยลูกออกเลย
就出 来吧，
Rời ra
ออกเลยอ่ะคลายออกเลย
就出来消散出来。
ถ้ามันถอยกันมาแค่นี้อีกลูกก็
如果退
nó lùi lại
ทิ้งตัวทิ้งเองอีก
回去到哪里，就再丢掉丢的本身，
เออพร้อมกันเลยทุกอย่าง
共同的都是
Nó đâm ra luôn mọi
วะออกเลย
như thế thì nó bung ra luôn,
消 失开，
โล่งออกเลย
空放开，
rỗng ra luôn,
คลายทิ้งคลายออกเลย
消散 都消 散 出来，
tỏa bỏ giải tỏa ra luôn.
นั่นแหละคลายช่วยหลุดช่วย
Đấy là giải tỏa giúp giải.
就在 帮 助消散，帮助脱离。
นั่นละเรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยมึงเออจะเข้าท่าแล้วเมื่อก่อนมันเป็นเข้าหาอะไร
不断不断
มันจะมาเข้าท่าวันนี้เป็นหา อยู่ตั้งนานแล้ว ตรงนี้ก็ถอยอีกถอยจากตัวถอยเองอีกเหมือนเดิมตรงนี้ก็ไม่ติดตรงนี้
就再退吧，这里也不抓紧这里，
ตรงนั้นก็ไม่ติดตรงนั้นตรงไหนก็ไม่ใช่ตรงไหนตรงนั้นก็ไม่ใช่ตรงนั้นไปเอง
那里也不抓住那里。这样子的话，这里激发的不是这里，那里也不是那里。
ตรงนี้ก็ไม่ใช่ตรงนี้ไปเอง เออไม่เอาลูกก็ถอยจากตัวไม่เอาอ
不要的话，就从不要中再退出来，
ีกนะถอยจากไม่เอาไม่เอาถอยเลย
从要和不要中退出来就退吧，
ถอยจากเอาทั้งเอาทั้งไม่เอาแหละ
从要和不要中都退出来。
ไม่เอาก็ถอยจากตัวไม่เอาเองเนี่ยเออ
不要的话，从不要的本质身中退出来，
ทั้งเอาทั้งไม่เอา
要和不要都
ตรงนี้ก็ไม่ติดตรงนี้
这里也不会抓紧这里，
ตรงนี้มันก็จะไม่ไม่ใช่แค่ตรงนี้ถ้าตรงนี้คือแค่ตรงนี้ก็เรียบร้อยกับภูมิแหละ
因为它这里是只是局限于这里。如果这里只是限定于这里，
เดี๋ยวมึงก็เป็นภูมิที่ภูมิทางต่อไป
就是为那种轮回为度的这样子，
ตายหาก็ไม่ได้ไปไหนมัวแต่ตรงนี้ก็เลยมันก็เลยเป็นภูมิที่อยู่ตรงนี้
死了以后也不到那，因为只在这里，所以它就是只在那个点上。
ดีนะ ถอยอีกถอยจากตัวถอยเองอีกไม่ต้องกลัวตายไม่ต้องกลัวเจ็บไม่ต้องกลัวแก่
不怕老，
Cần sợ già,
不怕痛，
เออมันจะขาดใจตายไม่ต้องกลัวตายเลยเออ
不需要你
ถอยอีกเนี่ย
放弃了什么？
ถอยจากตัวถอยเองอีกมันจะได้สมุจเฉท
不怕从退的本质身中退出来，这样才能很果断坚决。
อืม นั่นแหละถอยมันทั้งถอยทั้งไม่ถอยทุกอย่างเลยลูกเออ เดี๋ยวมันก็ไม่เหลือมันทั้งตัวเหลือตัวไม่เหลือนั่นแหละมันจะได้กลายเป็นไร้ร่องรอยล้างกันไปว่างล้างกันไปมหากรุณา
光就一起空间。
ถอยจะเอาไม่เอาเต็มที่หน่อย
从智慧中的退却
อย่ามัวแต่เลื่อนลอยอย่ามัวแต่ซึมซึมฟองฟองให้แช่อยู่
静静静。